สังขารร่างกายของทุกๆคน กำลังเดินทางไปสู่ความเสื่อมสลาย ร่างกายที่เคยแข็งแรงแจ่มใส ก็อ่อนแอลงไปตามกาลเวลา บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย จึงดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท เพราะตระหนักดีว่า คุณค่าที่แท้จริงและเป็นแก่นสารของชีวิตนั้น คือการสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเอามาเป็นเสบียงเดินทางไกล ในสังสารวัฏ จนกว่าจะสามารถ ทำอาสวะกิเลสทั้งหลาย ให้หมดสิ้นไปได้ ได้บรรลุพระนิพพานอันเกษมนะจ๊ะ มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏ อยู่ในพุทธาประทาน ความว่า เราน่ะเป็นใหญ่กว่าเทวดา เป็นใหญ่ในมนุษย์ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยรูปลักษณะ ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยปัญญา เราได้ชี้มือไปในที่ใด คือ ที่แผ่นดิน ภูเขา บนอากาศ ในน้ำและในป่า อาหารทิพย์ รัตนะทุกอย่าง ของหอมทุกชนิด ยวดยานทุกชนิด ดอกไม้ทุกชนิด สิ่งที่เราปรารถนา ย่อมเข้ามาหาเรา นี่ก็เป็นคำกล่าวของ พระเจ้าติโลกวิชัย ในวันนี้ หลวงพ่อก็จะนำเรื่องราวของพระองค์ท่าน มาเล่าต่อจากคราวที่แล้ว ภายหลังจากการที่ท่านได้สร้างมหัศจรรย์ แห่งมหาทานบารมี และก็ได้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้สรรพสัตว์ทั่วทั้งโลกธาตุ ต่างยินดีปรีดา พากันตั้งความปรารถนาที่จะหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ในศาสนาของพระองค์ท่าน โลกในยุคนั้น สว่างไสวด้วยแสงธรรม เพราะทุกๆคน พากันประพฤติปฏิบัติธรรมกันเป็นปกติ พระองค์ท่านก็ทรงอาศัย อยู่ในรัตนมหาปราสาท ในปราสาทแก้วนี้เนี่ย มีสิ่งที่ทำให้รื่นรมใจมากมาย รอบปราสาท จะมีนกยูงที่สวยงาม ลำแพนหางดูสวยงาม มีหงส์ทิพย์ ส่งเสียงไพเราะขับกล่อม และมีหมู่นกกระเวก ก็พากันขับขาน กลองทุกอย่างดังขึ้นเอง พิณทุกชนิดก็ดีดขึ้นเอง เครื่องสังคีตทุกชนิด ก็บรรเลงเองอย่างน่าอัศจรรย์ และก็ยังมีบัลลังก์ทองใหญ่ ที่มีรัศมีสว่างไสว ตั้งอยู่ในกำหนดพุทธเขต และในหมื่นจักรวาล เรียงรายสวยงามทีเดียว ในแต่ละที่ จะมีต้นไม้ประจำทวีป ต้นไม้ประจำทวีปทั้งหมด ก็ส่องแสงสว่าง เป็นอย่างเดียวกันสืบต่อกันไป หญิงนักร้องฟ้อนลำ ก็เต้นลำขับร้องไป สร้างความเบิกบานสรานใจ ให้พระเจ้าจักรพรรดิ และยังมีเหล่านางอัปสร ประดับประดาด้วยเครื่องประดับทิพย์ สวยงามมาก พากันมาปรากฏอยู่ รายรอบปราสาท พระเจ้าติโลกวิชัย ยังให้ชักธงทุกชนิด มี5 สี งามวิจิตร ประดับไว้บนยอดไม้ ยอดภูเขา และบนยอดเขาสินเนรุ เมื่อหมู่มนุษย์ นาคยักษ์คนธรรพ์ และเทวดาเข้ามาหาท่าน ก็ประนมมือไหว้ แวดล้อมปราสาท พระเจ้าจักรพรรดิท่านมีเมตตาต่อผู้ อยู่ในเขตแดนที่ปกครอง พระองค์จะตั้งจิตอธิษฐานว่า ปวงสัตว์ในโลก ผู้อาศัยอาหารเป็นอยู่ทุกจำพวก ขอจงได้อาหาร อันน่าพอใจด้วยใจของเรา เมื่อตั้งจิตอย่างนี้ อาหารทั้งหลายก็บังเกิดขึ้น เพียงพอแก่มนุษย์ทั้งหมด พระองค์สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งโลก เพียงแค่ใจนึกคิดเท่านั้น นี้ก็เป็นพลานุภาพ ที่เกิดจากการสร้างบารมี ที่ท่านให้ทานอย่างหมดใจ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันตเจ้าทั้งปวง พระองค์ทรงดำรงอยู่อย่างนี้เนี่ย จนกระทั่งสวรรคต เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว จักรรัตนะก็จะอันตรธานหายไป สาเหตุที่จักรรัตนะ จะหายไปนั้น มีอยู่สองประการคือ การสวรรคตของพระเจ้าจักรพรรดิ และพระเจ้าจักรพรรดิทรงออกผนวด เมื่อจักรรัตนะจะอันตรธานหายไป ก็ต่อเมื่อผ่านไปได้7 วัน นับจากการสวรรคตหรือการผนวด ในจักรวาลหนึ่ง จะมีพระเจ้าจักรพรรดิ บังเกิดขึ้นได้ทีละองค์เท่านั้น พระเจ้าจักรพรรดิ สองพระองค์ จะไม่ทรงอุบัติขึ้นพร้อมกันในจักรวาลเดียวกัน เพราะจะทำให้มนุษย์ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าพระเจ้าจักรพรรดิสองพระองค์ บารมีไม่เท่ากัน ความคิด คำพูด และการกระทำก็จะไม่เสมอกัน สรรพสัตว์ที่อยู่ในโอวาท ของพระเจ้าจักรพรรดิ ก็จะไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน และอานุภาพแห่งจักรรัตนะ มีมากเกินกว่าจักรวาลเดียวจะรับได้ เวลาที่พระเจ้าจักรพรรดิ รบชนะ พิชิตไปทั้งสี่ทวีป จักรรัตนะ จะลอยสถิตนิ่งๆ ท่ามกลางนภาอากาศ เพราะหากมีการเคลื่อนไหวสักเล็กน้อย นั่นก็จะเป็นเครื่องบ่งบอก ถึงการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้น ดังนั้น เวลาที่พระเจ้าจักรพรรดิ ปรารถนาที่จะทราบถึงความเปลี่ยนแปลง และเป็นการเตรียมพระองค์ไว้ก่อน พระองค์ท่านก็จะสั่งให้ขึงเชือกไว้ ทั้งข้างล่างและข้างบน ของจักรรัตนะ จากนั้น ราชบุรุษ ไปวัดระดับของการเคลื่อนย้าย ของจักรรัตนะนั้นทุกๆวันทีเดียว หลังจากที่พระเจ้าติโลกวิชัยจักรพรรดิราชสวรรคตแล้ว จักรรัตนะนั้นก็อันตรธานไป ด้วยอำนาจแห่งความดี ที่ท่านได้สั่งสม และเพราะการตั้งความปรารถนาเอาไว้ พอละจากโลกนี้ไป ท่านก็ได้บังเกิดบนดาวดึงส์พิภพ ท่องเที่ยวอยู่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือเป็นเทวดาและมนุษย์ โดยไม่รู้จักคติอื่นเลย นี่ก็เป็นผลแห่งการ ตั้งความปรารถนาด้วยใจ ตอนเป็นเทพบุตร ก็เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย เป็นมนุษย์ ก็เป็นใหญ่ในเมืองมนุษย์ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยรูปลักษณะ ไม่มีผู้เสมอด้วยปัญญา บุญที่สร้างไว้ดีแล้วนั้น ทำให้ท่านปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่าง หากต้องการโภชนาหาร รัตนะอันมีค่ามากทุกๆชนิด และผ้าชนิดต่างๆเพียงแค่นึกถึง และก็ชี้มือไปในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่แผ่นดิน ภูเขา บนอากาศ ในน้ำหรือในป่า สิ่งที่ต้องการก็จะน้อมเข้ามาหาท่านมากมาย ในยุคนั้น ไม่ว่าจะชี้มือไปในที่ใดก็ตาม รัตนะทุกอย่าง ก็จะมาเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านถึงกับเปล่งอุทานว่า เราน่ะปรารถนาของหอม ชี้มือไปในป่า ของหอมทุกอย่าง ย่อมมาเกิดขึ้นแก่เรา เราปรารถนายวดยาน ชี้มือไปบนอากาศ ยวดยานทุกชนิด ย่อมเข้ามาหาเรา เราปรารถนาดอกไม้ ชี้มือไปในแผ่นดิน ดอกไม้ ทุกชนิด ย่อมเข้ามาหาเรา เราปรารถนาเครื่องประดับ ของเคี้ยว น้ำผึ้งน้ำตาล เพียงชี้มือไปในเครื่องประดับ ของเคี้ยว น้ำผึ้งน้ำตาลก็บังเกิดขึ้น นี่ก็เป็นพลานุภาพแห่งบุญ ที่ได้สั่งสมเอาไว้อย่างดีแล้ว ในภพชาตินั้นๆถ้าในทานนั้นประเสริฐในคนไม่มีทรัพย์ คนเดินทางไกล ยาจก เพื่อต้องการบรรลุพระสัมโพธิญาณอันประเสริฐ เพียงท่านตั้งความปรารถนา มนุษยโลก พร้อมทั้งเทวดา ต่างก็ล่าเริงยินดี ที่จะได้มีส่วนในบุญกับพระพุทธเจ้า และในภพนั้น ท่านได้ท่องไปทั่วทิศทั้ง10ที่มีพุทธเขตนับไม่ถ้วน ได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ด้วยกายมนุษย์ แต่สำเร็จทุกอย่าง ดุจของทิพย์ที่สำเร็จได้ด้วยใจปรารถนา พร้อมกันนั้น ท่านก็อธิษฐานว่า ในอนาคตกาล เราจะตีกลองอมฤตธรรม มีเสียงบรรลือไพเราะ สละสลวย ปวงชนที่ตามเรามา จงได้ยินเสียงอันไพเราะของเรา เมื่อเมฆฝนคือธรรมธารา ตกลงมา ปวงชนก็จะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ แม้ผู้มีบารมีอ่อนที่สุด ก็ขอให้ได้บรรลุธรรมาภิสมัย เราได้ให้ทานที่ควรให้ บำเพ็ญศีลโดยไม่เหลือ ถือเนกขัมมบารมี เพื่อบรรลุพระสัมโพธิญาณอันอุดม เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ ท่านก็ได้กล่าวตักเตือนมวลมนุษย์ทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลาย จงเห็นความเกียจคร้าน และความวิวาทโดยเป็นภัย และเห็นความเพียร และความไม่วิวาท โดยเป็นความเกษม จงปรารภความเพียร กล่าววาจาอ่อนหวานแก่กันและกัน จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เมื่อพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายมาประชุมกัน ท่านทั้งหลาย จงกราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายเถิด เพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอจินไตย พระธรรมของพระองค์ก็เป็นอจินไตย เมื่อบุคคลเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า และพระธรรมอันเป็นอจินไตย ย่อมมีวิบากเป็นอจินไตย เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตของผู้ชนะสิบทิศที่แท้จริงนั้น คือผู้ที่เห็นคุณค่าของการสร้างบารมี จะแสวงหา สร้างบารมีไปทั่วทุกทิศ ด้วยใจที่เคารพเลื่อมใสไม่มีประมาณ และจะสร้างบารมีด้วยใจ สร้างจนหมดใจ จะไม่ประมาทในการสร้างบารมีเลย แม้จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อม ในทุกสิ่งแล้วก็ตาม ดังนั้น ลูกๆทั้งหลาย ควรจดจำ และก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ตามแบบอย่างพระโพธิสัตว์ ทำอย่างเต็มที่ เต็มกำลังของเรา แล้วการเกิดมาของเราในภพชาตินี้เนี่ย จะคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาพบต้นแบบ แห่งการสร้างบารมีนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ